อย่างเยอะครับเยอะครับโอ้โหทางนี้ครับฝาทองทั้งนั้นเลยนี่รุ่นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นพวกอยู่ในมังกรแล้วก็ดากอน
อ๋อ
แล้วก็
อีซูครับมังกรดราก้อน
ครับพวกดีแม็กพวกอะไรก็มี
ดีแม็กครับนี่ครับ
อันนี้เป็นพวกดีแม็กนอกครับเขาไม่เรียกพวก CJJ นอกอะไรนี่
อ๋อนี่เป็นของนอกเลยใช่ไหม ครับสวัสดีฮะกับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม djkai ฮะนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่อะไรครับเนี่ย
ชื่อมาครับ
พี่มาร์ค
ใช่
นี่พี่มาร์คที่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ มันเป็นแบบ อะไรเชียงกงอะครับ
อ๋อที่นี่เป็นอะไหล่เชียงกง
อะไร อะไรรถยนต์ของ ไอเนี่ยแบบรถทั่วไปพวกรถเก๋งรถกระบะก็มีหมดเลยพวกรถยนต์ทั่วไปเนี่ยครับที่วิ่งกันบนถนนเนี่ยครับ
อ๋อ ที่วิ่งไปบนถนนเนี่ยมีหมดเลยเป็นรถอะไรบ้างครับรถปิกอัพ
ใช่ก็จะเป็นปิกอัพกับรถเก๋งอะครับรถพวกรถกระบะกับ ทั่วไปอะไรเงี้ยครับที่เขาเล่นกันอะ
ครับผม โอเคพาเข้าไปดูบ้างครับโอ้โหพอเข้ามานี่กองอะไรครับพี่มาร์ค
ใช่ อันนี้จะเป็นพวกไดสตาร์ทกับไดชาร์จอันนี้
ได้สตาร์ทได้ชาร์จ
รื้อไว้แล้วก็วางกองไว้ครับไม่ได้ยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องไล่เก็บ
โอ้ยังไม่ได้เก็บเลย นี่ครับคุณผู้ชมฮะ เราพาเข้ามาดูข้างในครับโน่นพี่มาร์คพาเดินเข้าไปเลย ครับนี่ครับ
นี่เป็นพวกเกียร์
แล้วนี่เป็นอะไรครับพี่
นี่จะเป็นเกียร์โต้เกาญี่ปุ่น
เกียวโต้เก่าญี่ปุ่นอันนี้
ครับวางกองไว้
ของรถอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีพวก วีออสอันติสก็จะเป็นโตต้าเยอะเพราะว่าโตต้ามันจะอะไรจะขายง่ายหน่อยโตต้ากับฮอนด้า
อ๋อโตโยต้าจะเยอะ อ๋อมัน เหมือนอะไหล่ตลาดใช่ไหม
ใช่ครับโตต้าฮอนด้าเยอะส่วนใหญ่
โอ้ ครับคุณผู้ชมครับดูครับ <laughs> โอ้โหมือมาครับผมเข้ามาเหมือนอยู่ในโรงงานเครื่องจักรอุตสาหกรรม เข้ามาในทรานส์ฟอร์เมอร์
อ่ะพอ
นี่ครับโอ้โหอย่างเยอะครับอย่างเยอะครับ
ครับ
นี่นะฮะทางนี้แล้วช่างเขาทำอะไรอยู่ครับทางนี้
อันนี้ช่าง นี่เขาจะเป็นแผนกพวกปิดเครื่องครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นการ
พวกทำเครื่องทำอะไรใช่
ฟิตเครื่องหมายถึงว่าเรามีเครื่องเก่าๆมาบางครั้งก็ต้องมาฟิตเครื่อง
ก็บางทีเขาสั่งพวกเครื่องไว้ผมก็จะทำการปิดไม้เป็นแหวนเป็นลูกปอกไม้หมดเลย
อ๋อ
ทำปอกทำอะไรใหม่บางทีลูกค้าก็สั่งไว้ผมก็จะเปลี่ยนปอกเปลี่ยนแหวนให้หมดเลย
ทำปอก ครับ อ๋อครับ
ครับแล้วแต่รุ่นที่เขาสั่ง
อืมครับโอ้คุณผู้ชมครับอย่างเยอะนะฮะต้องบอกเลยทีเดียวครับว่าอย่างเยอะครับเยอะครับโอ้ทางนี้ครับฝาทองทั้งนั้นเลยนี่รุ่นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นพวกอยู่ในมังกรแล้วก็ดากอน
อ๋อ
แล้วก็
อีซูครับมังกรดราก้อน
ครับพวกดีแม็กพวกอะไรก็มี
ดีแม็กครับนี่ครับ
อันนี้เป็นพวกดีแม็กนอกครับเขาไม่เรียกพวก CJJ นอกอะไรนี่
อ๋อนี่เป็นของนอกเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเครื่องนอก
เครื่องนอกเข้ามาครับ
แต่พวกมังกรตัวนี้จะขายดีถ้าแค่สุพรรณพวกมังกรจะขายดี
อ๋อ
มังกรกับบิ๊กเอ็มอะไรพวกเนี้ยครับ
คนสุพรรณใช้อีซูกันเยอะมาก
เพราะว่าไม่ใช่ไปนี่ไปวิดน้ำด้วย วิดน้ำวิดอะไรก็ใช้มังกรกับบิ๊กเอ็ม
อ๋อครับ
ทำไร่ทำสวนอ่ะพวกมังกรจะเขาจะใช้กันเยอะ
อ๋อทำไร่ทำสวนอันนี้เป็นเครื่องอะไร 2005 1.9
เป็ดก็มีพวก2500 2800 3000
2008โอ้โหาน <laughs> แล้วฝั่งนี้ครับพี่มาร์คฝั่งนี้
นี่หมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกว่า มันจะรวมๆอ่ะ
รวม
แบบว่า แยกอะไรอะครับเอาฝาเอาอะไรผมก็ แยกให้
อ๋อแยกให้ได้หมดเลย
ใช่เอาพวกเขาเวียงเขาอะไรผมก็แยกให้อยากได้อะไรก็บอกได้เลย
คืออยากได้ส่วนไหนของรถบอกเลย
ได้เลยครับ
อันนี้มันมีแค่ส่วนรถอย่างเดียวหรือว่ายังไงครับ
ใช่ ถ้านี้ผมจะส่วนใหญ่ผมจะอะไรเครื่องยนต์เยอะ
อ๋ออะไรจะเป็นอะไหล่เครื่องยนต์เยอะ
ส่วนพวก body ไม่
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะสุดยอด จีจี้มาทำอะไรในนี้จีจี้มาทำอะไรในนี้
มหาพิธานค่ะ
อะไรนะ
มหาพิธาน
มาหาใครนะ
พิธาน
พี่ทานอะไร
ทรานฟอร์เมอร์
มาหาพี่ทานฟอร์เมอร์ จีจี้ก็เข้ามาดูครับเข้ามาดูข้างในครับโอ้ยังเยอะเลยครับนี่ครับเราตามพี่มาร์คเข้ามาดู
อยู่
แล้วมีพวกญี่ปุ่นก็มีเครื่องก็ญี่ปุ่นพวกรถเก๋งอะครับ
อ๋ออันนี้
พวก Vios พวกอะไรก็มีแต่ราคาตอนนี้มันจะแรงหน่อย
ก็จะเป็นเก่าญี่ปุ่นใช่ไหม
ก็มีทั้งเก้าญี่ปุ่นทั้งบ้านเราหมดเลยอันนี้แต่อันนี้จะส่วนใหญ่เป็นญี่ปุ่นหมด
อ๋อ
รับสั่งอะไรด้วย
เรารับสั่งอะไรด้วย
ใช่ถ้าเครื่องอะไรก็รับหาให้ได้
ครับ
ครับก็จะ มีแบบรู้จักคนนู้นคนนี้ก็ ช่วยหาให้ได้ถ้าอะไรหายาก
โอ้ เยอะมากครับคุณผู้ชมครับแล้วอันนี้จะเป็นเกียร์ของรถอะไรบ้างครับนี่
ถ้าอันนี้จะเป็นก็มีของมันเร็วอันนี้เป็น YD 25
ครับ
อายุพวก YD 25แล้วก็พวก VMAX Vigo ก็มีอันนี้จะเป็น Vigo
ครับ
Vigo เกียร์ใหญ่
โอ้
ครับ แล้วก็ D-Max แล้วก็มังกรแล้วรุ่นเก่าๆก็มีพวก
นี่ครับ
LD SD อะไรพวกนี้หมดรถตู้อะไรอย่างงี้พวก LD อะไรก็มีหมดครับ
ครับ ครับ โอ้
มีเกือบทุกรุ่นนะแต่จะเป็นรถตลาดหน่อย
โอ้นี่อาณาจักรจริงๆครับ อันนี้แค่เครื่องเกียร์ นะฮะแค่เครื่องแค่เกียร์มาโอ้โหอย่างเยอะเลยเข้าไปข้างในนั้นมีอะไรอีกครับเนี่ย
โอ้อันนี้จะเป็นข้อนี้นะอันนี้จะเป็นแผนกเกียร์นี่แผนกเกียร์ไปไหนเราไม่รู้
อ๋อ
นี่เวลาทำเกียร์จะทำกันตรงนี้ฮะ
อ๋อเขาก็จะมีช่างทำเกียร์ด้วยเกียร์นี่คือพอเราได้มาเราก็ต้องถ้าลูกค้าเอานี่เราก็ต้องมาเช็คให้เขาด้วยใช่ไหม
อันนี้ จะเป็น เนี่ย ต้อง ใช่จะเดินลำบากนิดนึงเนี่ยเขาก็จะเปิด ไม่รู้เดินทางนู้นได้ปะ
ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ
เดินพาไป
อันนี้ก็เป็นลูกสูบขนาดต่างๆครับ <laughs> จีจี้มาถ่ายลูกสูบด้วยนะอย่างเยอะ
เดี๋ยวเขาจะ
นี่ครับอันนี้แผนกลูกสูบครับ
เนี่ยเป็น
นี่ครับผมเยอะครับ นี่ครับคุณผู้ชมฝั่งนี้ก็จะเป็นโชคครับ มากมายเยอะจริงๆครับตะการตาครับ นี่ครับ
นี่ djkai มาซื้ออะไรคะ
ตอนนี้ก็อยากจะมาหาอะไร สักชิ้นหนึ่งครับ อยากจะมาหาอะไรสักชิ้นหนึ่งนะฮะโอ้แต่เยอะเลือกไม่ถูกเลยครับ ถ้ามาเราต้องเจาะจงถ้ามาเนี่ยเราต้องเจาะจงครับ
ข้อเข่าหรือข้อไหล่คะ
<laughs> ยังไม่ขนาดนั้นแหละครับข้อเข่ายังดีอยู่ครับ โอ้จีจี้ว่าเสียอะไรครับข้อเข่า นี่ครับคุณผู้ชมครับ ร้านเชียงกงนะฮะ เชียงกง SuphanBuri ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ใหญ่ที่สุดใน SuphanBuri ครับก็จะมีอาณาจักรนะครับอะไรมากมายของรถยนต์ต่างๆนะครับ รถเก๋งรถปิกอัพนี่เขาจะมีหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถปิกอัพเนี่ยฮะอะไหล่พวกนี้จะมีทั้งหมดเลย อยากได้อะไรครับเจาะจงไม่ถูกครับบอกให้ว่าตอนนี้เราเจาะจงกันไม่ถูกเลย นะครับเจาะจงไม่ถูกนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเกียร์ครับเกียร์อย่างเยอะเลยครับ
ไม่มีเลย
เกียร์เยอะมากครับ
เกียร์อันนี้โซนเกียร์ครับเวลาเข้าประกอบเกียร์เขาจะประกอบตรงนี้
อ๋อถ้าประกอบเกียร์เนี่ยก็จะประกอบกันตรงนี้เลย
อันนี้ก็เป็นพวกไส้เกียร์เนี่ย
ครับ
พวกเวลาแบบ อยู่ข้างในมันก็จะรื้อ
อ๋อนี่ครับเป็นเฟือง
แล้วก็ล้างหมดเลยเปลี่ยน เกียร์เปลี่ยนอะไรเช็คให้หมดเลย
อ๋อนี่อันนี้เราจะเช็คให้เขาหมดเลย
นี่ไส้ ก็เช็คให้หมดเลยถ้าเกิดอันนี้ก็จะเปิดให้หมดเลยครับ
อืม
แล้วก็ซ่อมด้วยเวลาเขาสั่งเกียร์แบบว่าอย่างเช่นสั่งเกียร์แล้วแบบว่าเราไม่มีไงผมก็จะ
ครับ
ประกอบเกียร์ให้ใหม่หมดเลย
อ๋ออย่างนี้เวลาพอเราทำให้เขาแล้วมีรับประกันไหมครับมีรับประกันไหม
ทั้งลูก รับประกันครับรับประกัน
รับประกันยังไงบ้างครับ
ก็ใส่ไปถ้าเกิดถอดหรือว่าดังหรืออะไรเงี้ยก็เอามาเปลี่ยนมา turn ได้เลยครับใช่
อ๋อมาเปลี่ยนมาเธอได้เลย
รับประกัน
บริการหลังการขาย
ใช่ครับแต่ดูน้ำมันอย่างเดียวน้ำมันยาให้แห้งอย่างเดียวครับ
ครับผม อ๋อครับ
รับประกันหมดเลย
โอ้อาณาจักรจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อย่างเยอะนะฮะกว้างสุดลูกหูลูกตาเลยครับโอ้โห อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้เปิดได้10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
ประมาณ14-15 ปีได้
ถือว่าเป็นร้านใหญ่ที่สุดในสุพรรณเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ถ้าเล่นสะพานก็น่าจะใจสุดแล้ว
ในสุพรรณนี่
แต่ถ้าเกิดมันก็มีโซนนอกด้วย
ครับ
ครับแต่ถ้าในอำเภอเมืองก็น่าจะใจสุดแล้ว
โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับอย่างเยอะเลยอย่างนี้เขาทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้เหรออันนี้แผนกรื้อเครื่องครับ
อ๋อแผนกรื้อเครื่องครับโอ้โห
อันนี้
อันนี้รื้ออย่างเดียวครับ
อันนี้2 TR เป็นวีโก้ครับ
ครับ
อันนี้เขาสั่งเสื้อสู้ใบ
ครับ
สั่งเสื้อสู้ใบแล้วก็ลูก4ลูกอันนี้ผมก็รื้อ
อ๋อ
ให้หมดเลยได้ขมเอา อันนี้อยู่ในวีโก้
อ๋อครับ
เบนซิน
อันนี้รื้อแล้วประกอบได้ไหมครับ
ได้รื้อได้ประกอบได้ประกอบไม่ได้
รื้อได้ประกอบได้ครับ
รื้อทิ้งอย่างเดียวเลยแผนกนี้
มีน็อตเกินบ้างไหมครับพี่
น็อตเกินตลอดครับ
น็อตเกินตลอดเกินก็ใส่ถุงกลับบ้านได้เยอะ
ใช่ครับ
คนไทยทำเกินญี่ปุ่นทำขาด
ใช่
โอ้คนไทยทำเกินญี่ปุ่นทำกันอ่ะพี่นำไปขอไปหน่อยนะครับขอไปหน่อยครับ
ไปดูข้างนอก ข้างนอกจะรถเยอะ
โอ้ข้างนอกนี่จะเป็นรถเยอะเลยใช่ไหมพี่ นี่ครับตามไปดูครับตามพี่มาร์คไปดูครับดูครับอาณาจักรของพี่มาร์คครับผมคิดว่าผมเข้ามาสู่ในอาณาจักรเครื่องกลนะฮะเครื่องจักรกลครับ อย่างเยอะเลยฮะดู ไปครับตามไปครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้เป็นช่างช่วงล่างครับ
อ๋อเป็นช่างช่วงล่าง
คนนี้เป็นช่างช่วงล่าง
<laughs> ช่วงล่าง
กระปุกเฟืองท้าย
เออ
เผาข้าง
ครับผม
ครับ
ทุกอย่างเลยต้องคนนี้เลย
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็ทำกระปุกอยู่ครับ
พี่อะไรครับเนี่ยพี่อะไรครับเนี่ย
ชื่อนุครับ
พี่
นุครับ
นุนะนี่พี่นุช่วงล่าง
ครับ ครับ
ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะมาสภาพไหนแต่งงานมาแล้วกี่ปี
ทุก ทุกอย่างทำได้หมดครับ โอ้โห10 ปีครับ
หมายถึงว่าซ่อมช่วงล่าง <laughs> สาวๆมาซ่อมช่วงล่างได้ไหมเนี่ย
ครับผม โอ้โหสบายครับ
สบาย
ฮะถนัดเลยครับเนี้ย
โอ้ถนัดเลยนะโอเคเลยนี่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงล่าง
ครับ
พวกนี้เป็นอะไรครับตรงนี้
เป็นกระปุกครับ
กระปุกอันนี้เป็นกระปุกพวงมาลัยใช่ไหม
พวงมาลัย ใช่ครับใช่
อ๋อพวงมาลัยครับ
ฮะ
นี่ครับเป็นพวกกระปุกพวงมาลัยนั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ power หรือไม่ power ครับ
มีทั้ง power กับไม่ power ครับถ้ากี้เป็น power
อ๋อถ้าอย่างนี้จะเป็นกระปุก power นะ
ใช่พี่
พวกแกนพวกอะไรเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนซ่อมเช็คให้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับทำไปหมดเลยใช่ครับทุกอย่าง
โอ้ สุดยอดครับ
เช็คใหม่หมด อ่าฮะ
แล้วเวลาถอดมานี่เราถอดออกมามันเหลือแต่เบ้ามันเลยทุกอย่างทุกชิ้นเลยที่ต้องถอด
ใช่ครับทุกชิ้นเลยครับ
โอ้
ทำใหม่หมด
สุดยอดครับ
ครับ
นี่ครับ อ่ะฝากไว้ด้วยครับนี
ครับผมค่รับ
ไปคุณผู้ชมครับไปกันต่อครับมาดูว่าพี่มาร์คจะพาเราไปที่ไหนต่อครับ
เอายัง
คุณผู้ชมครับแล้วก็มาเจออีกห้องหนึ่งครับโอ้โหอย่างเยอะพี่มาร์คในนี้มันคือห้องอะไรครับนี่
อันนี้มันจะเป็นพวกแบบเก็บพวกมะลม
ครับ
พัดลมแล้วก็ติ๊กอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
เวลาซื้อผมต้องซื้อมาเยอะไงแล้วก็เอาไว้
ครับ
แบบติดไว้อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็แยกขายทีละชิ้น
ก็คืออยากได้รุ่นอะไรให้บอกอย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ พอมาปุ๊บเนี่ยบอกเลยเราพร้อมที่จะหยิบให้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่บอกให้ตรงรุ่น
ใช่ ใช่ครับ
เราหยิบให้ได้ทันที
หยิบได้เลย
โอ้โหสุดยอดครับนี่ครับอาณาจักรของพี่มาร์คครับ มาสุดยอดนะฮะสุดท้ายครับมีอะไรอยากจะฝากนะกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบ้างครับ
ก็ อะไรในสุพรรณอะไรแล้วมีแบบ รถเป็นอะไรอะไรอย่างงี้ก็หาอะไรที่ร้านประมุกยนต์ได้นะครับ
ครับผม
พวกอู่พวกช่างอะไรก็ฝากร้านด้วยร้านประมุกยนต์
ของเราเนี่ยมันเป็นอะไหล่เชียงกงอะไหล่มือสองใช่ไหม
มีทั้งเชียงกงแล้วก็บ้านเราแล้วของใหม่ก็มีของใหม่ก็มีครับ
ครับ อ๋อของใหม่ บอกข้อดีข้อเสียนิดหนึ่งแล้วกันระหว่างของใหม่กับของเก่าครับ
ของใหม่มันก็ราคามันก็จะข้อดีก็คือมันจะชัวร์เวลาใช้งานอะไรเงี้ยแบบว่าเช่นแรกหรือว่าช่วงล่างเวลาใช้ของใหม่มันก็จะน้ำมันไม่ไหลพวกยางพวกซีลมันก็จะโอเค
ครับ
แต่ว่ามันก็ราคาสูงนิดนึงแต่ของเก่าบ้านเราก็ราคาจะถูกหน่อย
ครับ ครับ
แล้วก็แต่ว่ามันก็บางทีก็ต้องอาจจะมีซ่อมแซมบ้างพวก
ครับ
เกียร์พวกแรกพวกอะไรบางทีก็ต้องไปเปลี่ยนลูกยางเปลี่ยนซีลบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ราคามันก็ถูกหน่อยแต่ก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน
ครับ โอเคครับผมเยี่ยมยอดมากครับขอบคุณมากๆครับนะฮะกับร้าน
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ประมุกนั่นเองนะฮะร้านประมุก
ร้านประมุกยนต์เฟซบุ๊กประมุกยนต์ SuphanBuri ครับ
โอเคเยี่ยมมากครับขอบคุณมากครับพี่มาร์คไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ